สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอมาแล้วนะคะ และเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆที่ เอฟ ซี หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจแม่หมอจากกรณีที่ถูกหมิ่นเหยียดหยามจากเอ่อควายตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่หมอมีสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ รับชมรับฟังเลยค่ะ
ก่อนอื่นเมโกะก็ขอแนะนำเซรั่มหน้าใสฉ่ำวาวภายใน เจ็ด วันค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แถมสบู่อีก สอง ก้อนนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทรได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ แล้วเรามาเข้าหัวข้อกันเลยนะคะ งานนี้นะคะน้องหยาดเยิ้มปะทะป้าใสนะคะ เหตุเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะว่ามีการกระทำผิดจริงนะคะ แต่ว่าแม่หมอก็อยากจะพูดคุยกับน้องหยาดเยิ้มไว้สักนิดนึง เพราะว่าเราก็รู้จักกันอยู่ แม่หมอรู้จักทั้งป้าใสและน้องหยาดเยิ้มนะคะ จริงๆแล้วเรื่องไม่ควรจะเกิดแต่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แม่หมอก็อยากจะพูดแบบเป็นกลางนะคะนะคะ คุยกันได้แม่หมอก็อยากให้จะคุยให้คุยกันค่ะ แต่ว่าถ้าคุยกันไม่ได้ก็ถูกต้องค่ะ ก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม แต่ว่าในความรู้สึกของแม่หมอเราน่าจะคุยกันได้เนาะ น้องหยาดเยิ้มก็ลองเอาไปคิดดูนะคะ ลองฟังบางช่วงบางตอนที่ทนายสมเกียรติแนะนำ ในคำแนะนำของทนายสมเกียรติเนี่ยนะคะ แม่หมอเห็นด้วยนะคะ คือมันมันเสียเวลามันเวลาที่เสียไปเนี่ยมันมันยากที่จะตีค่าเป็นเงินเป็นทอง เราได้แค่ความรู้สึก ดีกับใจเท่านั้นค่ะ น้องหยาดเยิ้มลองฟังนิดหนึ่งแล้วก็ลองพิจารณาอีกครั้งนะคะ แม่หมอขอฝากอันนี้ไม่มีใครฝากแม่หมอให้มาเคลียร์ให้นะคะ แม่หมอคิดด้วยตัวเองแล้วก็ด้วยความที่รักเมตตาน้องหยาดเยิ้มมาตั้งแต่แรกแล้วที่น้องหยาดเยิ้มเริ่มมาทำช่องที่ตรงบ้านแม่ครูที่กกตูมนะคะ เรายังเริ่มเริ่มกันอยู่ แต่เรื่องการตัดสินใจนี้แม่หมอก็ขอให้เป็นสิทธิ์ของน้องหยาดเลยค่ะ ลองมาฟังทนายสมเกียรตินะคะ น่าสนใจค่ะ
ยังไม่จบนะ
ผมว่าเรื่อง ที่นอนสีแดงเนี่ยเป็นเรื่องที่ ที่มันไม่ควรจะเป็นเรื่องนะ
ครับ
ผมคิดอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งผมก็ดูข้อเท็จจริงแล้วนะมันก็ไม่น่าจะเข้าข้อกฎหมายนะ ก็อยากจะฝากไปยังคู่กรณีว่าอย่าหางานให้ตำรวจทำเลย ขอให้รักกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับก็ขอร้องกัน นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันเดินทางไปจนเลยเถิดไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้ นะครับ วันนี้ก็ฝากถึงเจ้าของที่นอนสีแดงด้วยนะครับว่าที่นอนกรุณามารับคืนด้วยเพราะว่า โรงพักไม่มีที่เก็บ นะครับเห็นทางพนักงานสอบสวนแจ้งว่าไม่มีที่เก็บนะครับชำรุดเสียหายโรงพักไม่รับผิดชอบนะครับ แล้วก็ทางคนที่รับจ้างคุณขนเนี่ยเขาก็ขนมาคืนให้แล้วแต่คุณไม่รับ นะครับแต่ถ้าคุณยังยืนยันว่ามีความผิดฐานยักยอกทรัพย์ นะครับคุณก็ ก็ต้องรับผิดชอบอ่ะพูดตรงๆนะ ถูกไหมฮะก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่แจ้งความด้วยเพราะว่าการแจ้งความเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ถ้าแจ้งความไปแล้วเกิดกลายเป็นเรื่องเท็จหรือ เอ่อเอ่อมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องขึ้นมาเนี่ย ตัวอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งความดำเนินคดีกลับได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายชัดเจนก่อน อย่าใช้อารมณ์เพราะว่าผมดูแล้วสองฝ่ายอาจจะใช้อารมณ์กันในการแบบด่าทอกันไปด่าทอกันมานะครับถ้าถือว่าให้เกียรติผมได้ก็ขอแล้วกัน นะครับแต่ถ้าให้ไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน นะครับพวกคุณก็มีเวลาเยอะๆหน่อย เตรียมตังค์ไว้เยอะๆหน่อย นะครับเพราะว่ามันอาจจะต้องแลกมาด้วยอิสรภาพ นะครับถึงเวลานั้นแล้วต้องแลกมาด้วยอิสรภาพก็อย่าร้องกันทั้งสองฝ่าย นะครับวันนี้ผมก็เดินทางมาที่สภ.เต่างอยในการมาเป็นตัวกลางให้ แต่ปรากฏว่าก็ไม่เจอพนักงานสอบสวนไม่ได้เข้าเวรนะนะก็เลย ให้ ตัวป้าคำใสลงประจำวัน เป็นหลักฐานไว้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยวันนี้มาเนี่ยก็คือ คือที่นอนตรงนี้เนี่ย จะอนุเคราะห์ในการเอาไปเก็บรักษาไว้ก่อนเพราะว่า ผมเห็นว่ามันตากแดดตากลมอยู่ตากฝนอยู่เดี๋ยวที่นอนมันจะเสีย นะครับก็เลยคุยกับทางพนักงานสอบสวนที่เข้าเวรอยู่ว่างั้นจะขอขนกลับไปเก็บรักษาไว้ให้ท่าน แล้วก็อาจจะมีหนังสือไปถึงท่านที่บ้าน ให้ท่านมารับคืนภายในสามสิบวัน ถ้าท่านไม่มารับคืนภายในสามสิบวันเราไม่มีหน้าที่ต้องเก็บรักษาคุณแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีค่าค่าอะไรค่าจ้างเก็บ นะฮะเพราะฉะนั้น ก็ฝาก ไปด้วย แล้วก็ หวังว่าคงจะไม่มีการด่าทอกันกลับมานะครับถ้าด่าทอกันกลับมาเจ้าของคลิปช่วยแก้ผมหน่อย นะฮะเจ้าของคลิปช่วยผมด้วยนะสองช่องสามช่องเนี่ย ก็ให้ความเห็นแบบเป็นกลางครับ นะครับให้ความเห็นแบบเป็นกลางตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าคุณยังดื้อดึงดันกันหรือว่าจะใช้อารมณ์นำความโกรธนำหน้าก็อย่างที่ผมบอกครับเตรียมไว้สามอย่างหนึ่งเงินเตรียมไว้เยอะๆสองเตรียมเวลาไว้เยอะๆสาม เตรียมซื้ออิสรภาพของตัวเอง อ่าเพราะเพราะเวลามันเกิดเป็นคดีความแล้วเห็นไหมครับตัวยกตัวอย่างของพี่จำลองผมก็ได้อ่ายกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ เห็นไหมครับเสียเวลากันเป็นปี นะครับสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรได้กันเลยมีแต่เสียทั้งคู่เสียน้อยกับเสียมาก
ค่ะ ก็ได้ฟัง ตามที่ท่านทนายสมเกียรติได้พูดแล้วก็ให้คำแนะนำไว้ แม่หมอก็อยากจะขอน้องหยาดนะคะ อีกคนนึงนะคะว่ามัน มันสามารถคุยกันได้ก็คุยกันเนาะ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาคุยไม่ดีมา ก็ตามสบายค่ะน้องหยาดตามสบายค่ะ แล้วก็แม่หมอก็ฝากถึงป้าใสด้วยนะคะว่าป้าใสคะ ป้าใสทำอะไรรู้อยู่แก่ใจนะคะ เหตุเกิดเริ่มต้นณจุดไหน ป้าใสรู้อยู่แก่ใจนะคะ ถ้าป้าใสมีเจตนาแบบนั้นจริงๆก็คุยกับน้องหยาดแล้วก็ขอโทษกันอย่างเป็นทางการ หรือทำคลิปขอโทษดีกว่าทำคลิปด่ากันไปด่ากันมานะคะ คนเราก็อยู่เห็นหน้ากันอีกไม่นานค่ะนะคะ ทั้งป้าใสทั้งน้องหยาดที่เลิฟๆของแม่หมอนะคะ คุยกันได้แม่หมอก็อยากให้คุยกันนะคะ เอาละค่ะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้แม่หมอว่ากันตามที่เห็นนะคะ ตามที่รับฟังมาไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ ออกจะเห็นใจน้องหยาดนะคะ ส่วนตัวเห็นใจน้องหยาดว่าครั้งแรกทำไมไม่ได้ของมานะคะ แต่ว่าน้องหยาดก็ใจร้อนไปนิดนึง ไปถามเขาหน่อย หรือว่าถามแล้วก็ไม่รู้เนาะนะคะ ว่ากันไปค่ะนะคะ ถ้าคุยกันได้ก็อยากให้คุยกัน พี่ๆน้องๆ บ้านใกล้เรือนเคียง เต่างอยกับกกอกกับกวนบุญ วนกันอยู่แค่นี้ค่ะพี่น้อง อย่าเอาเรื่องแบบนี้มาลกหัวดีกว่าไหมคะน้องหยาดนะคะ แม่หมอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกันต่อนะคะ น้องหยาดอย่าโกรธแม่หมอนะคะ แม่หมอจะเสียใจมากถ้าทำคลิปนี้แล้ว น้องหยาดโกรธแม่หมอนะคะ